เอาละค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cr หนึ่งแปดห้าสี่ art กันอีกเช่นเคยนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็เอ่อมาแจ้ง มีข่าวมาแจ้งนะคะ มีข่าวมาอัปเดตนิดหน่อยเนาะ ก็คือจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำคลิปไปว่าเหมือนถามน้องๆเนาะว่า เอ้ย อยากให้ทำชีตสรุปก่อน หรือว่าอยากให้เราทำคลิปตะลุยโจทย์ก่อนนะคะ ซึ่งเราดูไปดูในคอมเมนต์แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ตะลุยโจทย์ก่อนนะคะ ซึ่งน้องๆที่อยากได้ชีตสรุปนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เราเดี๋ยวเราทำให้นะคะ แต่ว่าอาจจะได้ช้านิดนึงนะคะ ก็อาจจะต้องรอหน่อยเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ ก็รอนิดนึงแล้วกันเนาะ เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ คลิปข้าง คลิปหน้าเนี่ย คลิปถัดไปจากคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะ อ่า ลงเรื่องเกี่ยวกับคลิปตะลุยข้อสอบและ แต่ก่อนที่เราจะลงคลิปตะลุยข้อสอบเนี่ย คือเรามีเรื่องจะมาแจ้งน้องๆทุกคนก็คือ เดี๋ยวจะต้องให้น้องๆทุกคนน่ะโหลดไฟล์ข้อสอบก่อนใช่ไหม เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้องๆอ่ะจะ เอ่อ ตะลุย จะตะลุยข้อสอบกับเราไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสาธิตว่า เฮ้ย น้องจะต้องไปโหลดไฟล์ข้อสอบตรงไหนนะคะ แล้วก็มีเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับช่องนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราแชร์สไลด์ไปให้น้องดูเนาะว่ามันต้องทำยังไงบ้าง ไป มา ก็คือ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะว่าเวลาสมมุติน้องจะไปโหลดไฟล์เนี่ยไปโหลดตรงไหนนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูก่อนแล้วกัน สมมุติว่า อ่ะ เราเข้าคลิปนี้นะคะ นี่คือคลิปเราช่องเราเนาะ ก็คือมันคือในใต้คลิปเนี่ย คลิปของเราเนี่ยจะมีลิงก์ลิงก์หนึ่งอยู่ก็คือลิงก์นี้นะคะ คือที่เขียนว่าช่องทางติดตามทั้งหมดบวกกับช่องทางสนับสนุนเงินให้แก่ช่องเนาะ เออ เนี่ย เนี่ย คือทุกคลิปเราเนี่ยจะมี จะมีลิงก์นี้อยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปเนี่ย ไอ้ แล้วก็คลิปนี้ที่เราจะลงเนี่ย คือ คือคลิปที่น้องๆดูอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็จะมีลิงก์นี้เหมือนกันนะคะ ให้น้องๆเนี่ยดูที่ใต้ ใต้ ใต้คลิปได้เลย หรือว่าถ้าน้องๆหาไม่เจอจริงๆ เดี๋ยวไอ เดี๋ยวคลิปเนี้ย เดี๋ยวเราจะพิมพ์ใส่คอมเมนต์ไว้ให้ละกัน ว่าให้กดเข้าไปในคลิป ไอ้ ให้ไปกดลิงก์ไหนเนาะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรากดให้ดู อ่ะ ก็คือให้น้องๆกดเข้าไปนะคะ พอกดเข้าไปเนี่ย น้องๆก็จะเจอเป็นแบบนี้ หน้าตา หน้าตาลิงก์เนี่ย พอเข้าไปเว็บมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือสำหรับน้องๆนะคะ ที่จะโหลดไฟล์ข้อสอบเพื่อจะเอามาตะลุยโจทย์กับเราในคลิปหน้านะคะ ให้กดไฟล์แรกเนาะ กดไปปุ๊บมันจะขึ้น เอ่อ เนี่ยข้อสอบเนาะขึ้นมาให้นะคะ ก็คือให้น้องๆเนี่ยกดโหลดได้เลยนะคะ ก็คือกดโหลดตรงด้านบนด้านขวานี้นะ นี่ที่เราชี้เนาะ ให้กดตรงนี้นะ กดโหลด กดโหลดเก็บไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ เอ่อ ข้อ เดี๋ยวเราก็จะทำเฉลยให้ทุกคนนั่นแหละ เนาะ อืม ก็ประมาณนี้ก็คือให้โหลดไว้เก็บไว้นะ โหลดเก็บไว้แล้วก็โหลดแล้วก็คือไปทำด้วยนะ คือลองทำก่อนนะคะ อย่าแบบรอเราเฉลยอย่างเดียวนะ ไม่งั้นจะน้องจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เนาะ ค่ะ นั่นแหละต่อไปนะคะ ก็คือแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรากำลังที่เราอัปเดตเนาะ ก็คือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการสนับสนุนช่องก็คือการโดเนทนะคะ ก็คือถ้าน้องๆกดเข้าไปเนี่ยน้องๆสามารถ สามารถสแกนเงินแล้วก็โดเนทเงินให้เราได้เลยนะคะ ก็เผื่อใครแบบว่าอยากสนับสนุนให้เราเนาะ โดเนทในที่นี้ก็คือเหมือน เอ่อ เงินตรงเนี้ยที่เราที่ให้ที่น้องๆโดเนทมาเนี่ยก็เดี๋ยวเราอ่ะจะเอาไป เอ่อ พัฒนาช่องนี่แหละ เอาไว้ซื้ออุปกรณ์แล้วก็ เอ่อ ไปทำไปซื้อหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมา เพื่อให้ติวน้องๆนั่นแหละ เพื่อมาทำช่องนั่นแหละ เออ ไม่ได้เอาไปทำอะไรส่วนตัวหรอก เนาะ อืม ก็สามารถแบบมาโดเนทได้นะคะ ตาม คิว อาร์ code นี้ได้เลยนะคะ สำหรับน้องๆที่อยากโดเนทให้เราเนาะ เออ ก็ถ้าใครโดเนทก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ แต่ใครไม่โดเนทก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเนาะ ต่อไปนะคะ ก็คือที่เหลืออันสี่อันด้านหลังเนี่ย ก็คือจะเป็นช่องทางการติดตามทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือสามารถอยากติดตามทางไหนก็ไปกดได้เลยนะคะ ก็ YouTube ก็คือเนี่ย ก็ตอนนี้ก็น่าจะกดติดตามกันแล้วแหละ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง Facebook Page นะคะ ก็คือก็น้องๆเนี่ย ใครคนไหนที่ที่ดูใน YouTube เราเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ไปกดไลค์ในแฟนเพจอะ ในเพจเราเนี่ย ก็ให้ไปกดด้วยนะ เผื่อแบบว่าเราบางทีเรามี เอ่อ มีแจ้งข่าวสารอะไร หรือว่ามีเรื่องของสรุปอะไรอย่างเงี้ย เออ เราอาจบางทีเราอาจจะไปแจ้งในนั้นเนาะ ก็ไปกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือ Instagram cr underscore หนึ่งแปดห้าสี่ อันนี้นะคะ จะเป็น ไอ จี ส่วนตัวของเรานะคะ เอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็ไว้ติดต่อหรือสอบถามอะไรใดๆก็ตามนะคะ เผื่อน้องมีเรื่องปัญหาหัวใจ เรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ คณะสงสัยอะไรตรงไหน สามารถติดต่อได้ทางนี้นะคะ ติดต่อทาง ไอ จี ทางนี้นะ cr หนึ่งแปดห้าสี่ นะคะ ไอ เอ่อ cr underscore หนึ่งแปดห้าสี่ เท่านั้นนะคะ ก็คือให้ทักมาทาง ไอ จี เลย ไม่ต้องไปทักในแฟนเพจแหละ ทักทางเดียวเลยนะคะ ต่อไปนะคะ คืออันสุดท้ายเนาะ ก็คือเป็น ไอ จี ของเราเหมือนกัน อีกอันนึงเป็น ไอ จี cr underscore หนึ่งแปดห้าสี่ art นะคะ อันนี้เป็นเอาไว้ลงผลงานของเรา เผื่อน้องๆคนไหนอยากรู้ว่าผลงานที่เราทำที่เราเรียนในมหาลัยเป็นยังไงเนี่ย ก็สามารถไปกดติดตามไว้ได้นะคะ เผื่อแบบอยากดูเป็นแนวทางอะไรเงี้ย อืม ประมาณนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นั่นแหละ ก็คืออย่าไป อย่าลืมไปโหลดไฟล์ข้อสอบด้วยนะ สำหรับคนที่จะ อ่า ตะลุยข้อสอบกับเราเนาะ อืม นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือมาอัปเดตนิดหน่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดใต้ลิงก์คลิปนี้นะ ไม่ใช่คลิปนี้ เดี๋ยวคลิป คลิปเนี้ย คลิปที่เราจะลงเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะลงลิงก์ไว้ให้ทีก็ให้กดตามนั้นเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกัน ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามเข้ามาใหม่ด้วยเนาะ ก็เราก็จะพัฒนาคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้า ตะลุยข้อสอบแหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง ซี อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ art กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ กริ๊งกริ๊ง ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆเอาได้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย